สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้จะมาดูถั่วกัน
หาน้องนีมาทำอะไรครับน้องนี
น้องนี่มาทำอะไร
ต้นถั่ว
ถั่วอะไรครับ
ไอ้ถั่วอะไรไปพูดดูไปพูดถั่วอะไร
ถั่วอะไรถั่วอะไรครับ
ถั่ว ปลา
ถั่วฝักยาว
ฮะ
ยาว
ถั่วฝักยาวพี่ข้าวล่ะพี่ข้าวมาดูอะไร
แม่ไป
ถั่วฝักยาวตามแตง
ทำแตงได้ไงถั่วฝักยาวก็ตำถั่วสิหุย เอา
ถ่ายคลิปของข้าบ้าน
อย่าเพิ่งรอด้วยเด็ก
อันนี้อะไรอ่ะ
น้องข้าวโพดทำ
ระวังตก
อันนี้เป็นอันตรายนะ
ดูจับมือพี่เฮด
ๆระวังตกนะ พี่ข้าวจะอาบน้ำเปล่า อาบนี้เหรอ
ลงเลย
ฮะ ลงไม่ได้นะขึ้นไม่ได้นะจะบอกให้มันลึกนะ
มึงมีปลา
ป้าไปดูถั่วต่อ
ฮะ
ปลาตอบ เฮ้ยทำไมข้าวโพดแบบนี้อ่ะข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดของพี่กระเทยนะคะใครเป็นผู้ชายเป็นกระเทยแล้วก็ข้าวโพดยายตัวเหรอ
นี่
หาข้าวโพดใครนะ
ข้าวโพดยายตัวเหรอ
ข้าวโพดยายตนไหนข้าวโพดไม่เห็นมีฝักเลย
เนี่ย จากไหน
ฮะ ฝักไปไหนแล้ว
เอามาไหนจ้าไปไหน
รอด้วยรอด้วย รอด้วยสิ
อ๋อ อันนี้ถอดรองเท้าให้ไก่
อ้าวพี่ข้าวนี่คืออะไรพี่ข้าวเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ถอดรองเท้า
เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเนี่ยมาดูนี่ก่อนเนี่ย
คืออะไร
เนี่ยเร็วๆมาดูนี่ก่อนมันคืออะไรเนี่ย
ถอดรองเท้าครับแป้งกับ
เนี่ยมาบอกก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ย
ฟักทอง
ฟักทองไม่มีใครรู้นะเนี่ย เดี๋ยวบ้านพี่ข้าวเรียกว่าไงนะมักอือเหรอ
ปะอือ
นี่ไงมาดูไงไหนหน้าพี่ข้าวดวงใหญ่ไหมเอาหน้าพี่ข้าวไปทาบดูดิ
อันนี้คืออันนี้คือ
ฮะ
หนักมาก
ฮะ
อุ้ย
ไม่มีแตงโมเลย
แตงโมอยู่นู่น
เอาไหนอันนี้แตงเหรอ ไหนอยู่นี่แตงอยู่ไหน ข้าวโพดไม่มีซอรี่
ขอบคุณไม่มีซอเล่
เราไปดูของยายไหม
ถอดรองเท้าเสร็จแล้วก็
ไหนอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไร
ตามแตง
อันนี้ ฮะ
น้ำ
อะไรนะลูกอะไรนะนี่พี่ข้าวเนี่ย
ตาม
ลูกอะไร หมากน้ำ
น้ำน้ำ
เด็กๆมาเดินถ่ายรูปกันเร็วถ่ายรูปกันเร็ว ถ่ายรูปกับแตงเร็วถ่ายรูปกับแตงเร็ว
นี่แหละ
เร็วเร็ว
อุ้ย
พี่ข้าวด้วย
มานั่งเร็วๆมานั่ง
เร็วเร็ว
ถ่ายรูปเร็วๆวิข้าว
พี่ข้าวจะรีวิวไหมเนี่ยพี่ข้าวเนี่ย
รีวิว
รีวิวก็ดูจับแตงด้วยเร็ว
มาเร็วๆมาจับ
หนูจับตังอันไหน
ๆนั่นไงจับด้วยกันเลย
อันนี้ ฮัลโหลฮัลโหล
ถ่ายรูปมา
นี่ว้าว
เร็ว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 ถ่ายรูปเร็ว
หนึ่ง
พี่
สอง
อะไรน้องนีน้องนีน้องนีขยับมาขยับมา
อย่าไป อย่ามาอีกเนี่ย หนึ่ง
หันมาหันมา
สองสาม
พี่ข้าว หนึ่งมองด้วยหนึ่งสองสาม น้องนีมองด้วย
นี่
หนึ่งสองสามพี่ข้าว ยิ้มหน่อย พูดว่าแป๊บซี่พูดว่า
เป๊ปซี่
แป๊บซี่
เป๊ปซี่นะครบ
เออโอเค ไป
ไป